สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูรังต่อนะ หลังจากที่ไม่ได้ดูมา กี่วันวะจักมือเลยเฮ้ยกูมาเบิ่งนี่ถึงสิบหามือยัง ฮะ
เดือนเดือนกว่า
เดือนกลัว ตอนที่มาเอาน่ะเดือนกลัวอู้เต็มเลยเนี่ย
เก็บว่าสองสามถึง
นี่ครับ นี่คือรังที่มาเอาวันนั้นนะ ฮะ แสดงว่าเดี๋ยว เอาได้อีกรอบนึงก็เอาได้ได้นี่เนาะ ได้ได้ปะ
เอาได้ ได้แล้วเนาะ
มึงก็คอสามเถือแห้งๆเลย
มันเคาะไหม
นี่นะทุกคน รังที่เอาวันนั้นน่ะ เนี่ยมันเต็มหมดแล้วเนี่ย มันสิมีลูกอยู่ป่ะเฮ้ย หรือมันก่อเต็มเลยสิ เดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่ง คืนนั้นเอาสองรัง
ข้างล่างยังไงขึ้นมาได้
ตัวนี้กับพิษคือกันบ่
เกิดเลย
อ๋อนี่ห้างหน่อย
เอามันยังพอเขา
แต่กันน่าจะมีลูกอยู่บ่ เดี๋ยวไปดูอีกรังที่สามโอ้ย
ว่าคือว่าคือสิขาย ว่าคือสิว่าเอามันมีเฮ็ดขายห้างนะ เฮ็ดขายเป็น ห้าง ห่างนะ เลยว่าได้สามพันว่ะ
ไพ่จะไปซื้อ ห่าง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 ไปซื้อห่างห่าง
ปล่อยให้มันหา
เนี่ยถือเขาไปเบิ่งไกลๆด้วย
โอ้ยมันซ่อนสารมัน
มันตอดอยู่บ่ไกล
มันเยี่ยมันอยู่ต่ำมันเห็นยังว่าแต่จะไปสูนห่าง
บ่สู้เนาะก็ถือไปไกล
โอ้ยมันซ่อนสารเข้าไปไก่มันยังอยู่ต่ำ
เขา เขาไปไกลมันหุ่มเล่นบ่ อายุซ้ำนี่ว่าเป็นยัง นี่ฮะ นี่คือกูใกล้มากนะแต่มันกล้องมันเลนส์วายมันก็เลยแบบ ดูรังเล็กแต่จริงๆกูห่างกันแค่ ไม่ถึงสองเมตรอะ ประมาณเมตรห้าสิบอะกูห่างอย่างมันตอนนี้
หล่อรถเลยนะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันหยุมกู เขามึงบ่เฮ้ยนี่ เขางามตัวเลย เขาเจ้าหรือเขาเหนียวเนี่ย
เหนียว
โอ้ย
เดี๋ยวอยู่เตียงฝรั่งก็ตาม
ไก่มึงคือหลายเดี๋ยวเอาไก่มาย่างด้วย ปลามี บ่อนี่มีปลาอย่างแน่เนี่ย
ไว้เพิ่นพงเอาปล่อยมันปีปลาเก่ามันเบิด
ต้องทิมไว้ฮอดปีใหม่พอดีกิน
มีหันปลานิ่นมีรุ่นโลโลกว่าโลหาโลหกคนได้เป็นเลี้ยง
เราคันโลหาโลหกน่ะบักใหญ่บึ้มเลยล่ะ
นี่ปีรุ่นนี่เลี้ยงปลานิ่น
สองฝ่ามือ แล้วคันโลกลัว นี่นะครับ นี่คืออยู่อุบลนะครับอุบลราชธานีครับ อยู่บ้านหมู่ครับอยู่หน้าอบตกระโสบ เนี่ยมีรถเกี่ยวข้าวพร้อมให้ที่จ้างมันไปเกี่ยวกับจ้างได้ แต่มันบ่ไปมันขี้ข้าน <laughs> จ้างได้แต่กูบ่ไปอ่ะขี้ข้าน เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งมือมือถึงมาเอาเลยครับประมาณมือวันที่ ประมาณวันที่ สิบ สิบเอ้สิบสี่สิบห้าพุ่นละ จึงสิมาเอา คลิปนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ